พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี ประทับรถยนต์พระที่นั่ง จากโรงแรมเดอะแลนด์มาร์คลอนดอน โรงแรมที่ประทับ เสด็จพระราชดำเนินไปทรงร่วมงานพระราชทานเลี้ยงรับรองพระประมุข ประมุข และผู้แทนของประเทศต่างๆ ซึ่งสมเด็จพระเจ้าชาร์ลที่สาม และสมเด็จพระราชินีคามิล่า แห่งสหราชอาณาจักรบริเตนใหญ่และไอร์แลนด์เหนือ ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมจัดขึ้น ในโอกาสงานพระราชพิธีบรมราชาภิเษก วันที่ หก พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ พระราชวังบักกิงแฮม ทั้งนี้ในเส้นทางที่เสด็จพระราชดำเนินผ่าน มีประชาชนชาวไทยที่อาศัยอยู่ในกรุงลอนดอนสหราชอาณาจักร มาเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทรับเสด็จ มาเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทรับเสด็จ เมื่อเสด็จพระราชดำเนินถึงอย่างพระราชวังบักกิงแฮม ทรงพระดำเนินไปยังห้องที่จัดไว้สำหรับพระประมุขประเทศต่างๆ อาทิ ประเทศไทย ราชอาณาจักรบาเรน ราชอาณาจักรภูฏาน ราชอาณาจักรเนเธอร์แลนด์ รัฐกาตาร์ และประเทศญี่ปุ่น ทรงมีพระราชปฏิสันถานกับพระประมุข ประมุข และพระราชวงศ์ต่างประเทศที่มาร่วมงานพระราชพิธี เมื่อสมเด็จพระเจ้าชาร์ลที่สาม และสมเด็จพระราชินีคามิล่า เสด็จออกณห้องโถง The Picture Gallery และเสด็จพระราชดำเนินถึงห้องที่จัดไว้สำหรับพระประมุข พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี มีพระราชปฏิสันถานกับสมเด็จพระเจ้าชาร์ลที่สาม และสมเด็จพระราชินีคามิล่า หลังจากงานพระราชทานเลี้ยงรับรองพระประมุข ประมุข และผู้แทนของประเทศต่างๆแล้ว พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี เสด็จพระราชดำเนินกลับถึงยังโรงแรมเดอะแลนด์มาร์คลอนดอน โรงแรมที่ประทับ เวลา สิบแปดนาฬิกาห้าสิบหกนาที โดยการเสด็จพระราชดำเนินไปทรงร่วมงานพระราชพิธีบรมราชาภิเษกของสมเด็จพระเจ้าชาร์ลที่สาม และสมเด็จพระราชินีคามิล่า แห่งสหราชอาณาจักรบริเตนใหญ่และไอร์แลนด์เหนือ ณ มหาวิหารเวสต์มินสเตอร์